หลังจากกระบะ full size ของ Ford เปิดตัว All New เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ โฉมใหม่เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา และแน่นอนว่าเวอร์ชันสมรรถนะสูง อย่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor จะเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่หลายคนจับตามองกับปิกอัพสายลุยทรงพลังโดยกำเนิด ก่อนหน้านี้มีการจับภาพคันจริงขณะวิ่งทดสอบ จนล่าสุดมีกำหนดการเปิดตัวออกมาแล้ว Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor โฉมใหม่ จะมีการเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ พร้อมเผยภาพทีเซอร์กระจังหน้า เอกลักษณ์ด้วยอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ของ Ford หรือเป็นสัญลักษณ์ของเวอร์ชัน Raptor นั่นเอง ฝากระโปรงด้านหน้ามีการติดสติกเกอร์สีดำบางส่วน หากดูอีกภาพหนึ่งที่มีความละเอียดไม่มากนัก จะเห็นโคมไฟหน้าทรงใหม่ลักษณะเดียวกันกับรุ่นปกติ พร้อมตัวถัง wide body ที่กว้างมากขึ้น และกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ ส่วนยางจะเป็น บี เอฟ เค โอ ทู เช่นเดิม ไฮไลท์สำคัญจะอยู่ที่การปรับเซตช่วงล่างใหม่ นอกจากสามารถรองรับการลุยได้มากขึ้นแล้ว ยังเปลี่ยนช่วงล่างด้านหลังจากแหนบเป็นคอยล์สปริงอีกด้วย ซึ่งจะส่งผลให้การโดยสารมีความสบายมากขึ้น พร้อมการเดินท่อไอเสียใหม่ เพื่อรีดกำลังได้สูงสุด สำหรับภายในยังไม่มีภาพออกมาในตอนนี้ แต่ถ้าอิงจากรุ่นปกติ จะมีจอมาตรวัดขนาดใหญ่ถึง สิบสอง นิ้ว และหน้าจอความบันเทิง สิบสอง นิ้ว พร้อมซิงค์โฟร์ เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรทวินเทอร์โบ ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้กำลัง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยเก้าสิบเอ็ด นิวตันเมตร และคาดว่าจะมีเครื่องยนต์เบนซินขนาดใหญ่ ห้าจุดสอง ลิตร วี แปด จาก Mustang Shelby จี ที ห้าร้อย ผลิตกำลังแรงม้าได้มากกว่า เจ็ดร้อย ตัว เพื่อต่อกรคู่แข่งสำคัญอย่าง Ram หนึ่งพันห้าร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ที่มีหัวใจเป็นเบนซิน วี หก หกจุดสอง ลิตร ให้กำลังมากถึง เจ็ดร้อยสอง แรงม้า แรงบิด แปดร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้น